มันเป็นความสุขมันเป็นชีวิตอย่างที่บอกว่ามันมันไม่มีใครจำเป็นต้องสักอ่ะคุณตัวเกลี้ยงไปตลอดก็ได้แต่ทำไมคุณถึงอยากสักอ่ะเราคือคนที่นำสารจากลูกค้าบันทึกลงไปบนร่างกายเขาอีกทีหนึ่งมองแล้วเขาอาจจะแบบมันมีความหมายกับเขายังไงเขานึกถึงอะไรมันไม่ใช่แค่สวย มันคือความเป็นจริงมันคือที่ยึดเหนี่ยวของชีวิตคือจิตใจเขา ต้องเปิดผ่านหน้าจอไปเลยใช่ไหมอะ
เปิดเปิดโชว์ได้เลย
มันเป็นฟิล์มแบบ อืม ต้องเป็นฟิล์มกันเสือก
เห็นไหมคะ
ใช่
ฟิล์มกันใส่ใจ
ฟิล์มกันใส่ใจใช่เก๋เวอร์งานแรกที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักแล้วเขาก็แบบเหมือนอยากทำแล้วก็เห็นเราหัดเราก็เลยแบบไปทำเขาก็เลือกมาเป็นรูปดอกกุหลาบเป็นรูปดอกกุหลาบที่ปลา freehand วาดไปบนตัวเขาเลยใช้ปากกาวาดปกติเลยงานที่ปลาถนัดก็คือจะเป็นพวก realism เอ่อ fine line minimal surreal แล้วก็มีพวกแบบภาพ portrait จุดเริ่มต้นของการสักรูปสัตว์เลี้ยงก็คือมันเป็นงานที่เราอะ วาดอยู่ตั้งแต่แบบสมัยทำงานออฟฟิศอะเวลาเราเห็นงานตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแววตามันมีแบบเหมือนเป็นพลังงานของเขาอะที่แบบถ้าคนเลี้ยงสัตว์ก็จะรู้ว่ามันมีแบบ animal spirit อะไรบางอย่างเขาไม่จำเป็นต้องสักอะแต่เขาจะทำอะเพราะว่าอะไรอะนั่นมันต้องมีความหมายกับเขาอย่างลึกซึ้งถูกไหมคะเออ
ภาพบรรยากาศเตรียมงานก่อนนะ
ได้ค่ะ
ภาพวาดที่เป็นรูปพวกนี้คุณปาวาดเอง
ใช่เป็นสีน้ำ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อน เรียนมันมีสีน้ำก็จะวาดเล่นเลย
โอเค
งานสักรูปสัตว์เลี้ยงของร้านปลาส่วนใหญ่ที่บ่อยที่สุดก็คือน้องหมาน้องแมวเราก็ดูรูปแล้วก็ ประเมินว่าหน้านี้อยู่ตำแหน่งนี้มันจะโอเคไหมแสงเงาอันนี้อาจจะต้องเพิ่มหน่อยนะคะรูปมาไม่ชัดอะไรเงี้ยหลักๆมันคือแค่เก็บให้เหมือนที่สุดนะเพราะว่าหน้าของสัตว์แต่ละตัวค่ะเขาจะมี character ต่อให้แบบในสายพันธุ์เดียวกันแต่ตัวเนี้ยจะมี mark อยู่ตรงนี้นิดนึงตัวนี้แขนจะแบบบิดทางนี้นิดนึงนิ้วเป็นแง่งกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยคือมีสารพัด ซึ่ง ลูกค้าส่วนมากแล้วเขาจะขอเน้นตรงเนี้ยเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของลูกเขา เดี๋ยวป้าขอ ทำความสะอาดก่อนนะคะอาบน้ำมาแล้วเนาะ
<laughs> เรียบร้อย
ถามทุกคนเลย คุณนั้นไม่มีโรคประจำตัวอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ
นี่แอลกอฮอล์ปกตินะ ก็จะมีคนแบบขอสักแมวที่เป็นลายยากุซ่าซ้อนไปในตัวแมวอีกทีนึงอะไรเงี้ยอันนั้นนานมากตัวแค่เนี้ยสิบสองชั่วโมง <laughs> เออ รอยสักที่คิดว่าแปลกที่สุดเหรอ ก็จะเป็นรูปเกล็ดงู เกล็ดงูเขาก็จะสักที่ขา อันนั้นคือแบบคนมาคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะมากว่าแบบแปลกมาก แต่พอสักเสร็จทุกคนก็แบบว่าบอกว่าเป็นเจ้าแม่นาคีอะไรเงี้ย <laughs> แปลกดี หมาหรือแมวมากกว่ากันนี้แบบตอบยาก <laughs> ไม่เคยนับเลยค่ะ <laughs> ก็คือ day by day เลยค่ะ อ๋อวันนี้หมาวันนี้แมว แล้วบางคนมาแบบ พี่มีหมาแปดตัว พี่มีแมวสิบตัว ปาก็คือก็นัดทีละครั้ง ครั้งหนึ่งจะทำได้เต็มที่ไม่เกินสองรูปในไซส์แบบห้าหกเซนอะไรเงี้ย ไม่เคยนับเลยแต่น่าจะสูสีกันค่ะ
แล้วมีไหมคะที่แบบลูกค้าให้เราออกแบบ หมายถึงว่าเขาบีฟมาเขาไม่มีรูปไม่มีรูปตัวอย่าง แต่เขาบีฟด้วยคำพูดทางโทรศัพท์หรือว่าเป็นข้อความมา
อืมอืม
แล้วเราก็แบบ
มีมี
ออกแบบรูปสัตว์เลี้ยงนั้นให้เขา แล้วเขามี feedback ยังไงบ้าง
คำถามยาวขออีกรอบเลยไหม
คือหมายถึงว่า
ไม่มีรูป
อ่าไม่มีรูปค่ะ ไม่มีรูป
ไม่มีรูป
reference มาให้ว่าอยากได้อย่างนี้เขา brief ด้วยคำพูดหรือข้อความ
บรีฟอย่างเดียวด้วยคำพูด
แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเขา
อืม
มีไหมคะ แล้วได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี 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 ไม่มีแต่ที่เคสที่ใกล้เคียงคือรูปแบบเบลอร์มากเหมือนเอาเครื่องคิดเลขถ่ายอ่ะ เป็นรูปที่ <laughs> เป็นรูปที่แบบสมัยแบบยี่สิบกว่าปีก่อน สมัยโทรศัพท์มันยังแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ถ่ายมามืดๆ เป็นหน้าหมากับรองเท้าแตะ แล้วก็เบอร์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 อะไรเงี้ย เราก็คือแบบมองอะยังไงวะ แล้วมันดันเป็นรูปหมาขนยาวที่เพิ่งไปเล่นน้ำมาแล้วขนก็เปียก แล้วก็คือคิดดูมันเป็นพิกเซล dot dot แตกๆอ่ะ เออ แต่เราก็คือทำเพราะว่าอ่ะอยากทำใช่ไหม ได้ เพราะเขาบอกเขาไม่มีรูปแล้ว เออ แต่เราก็แบบใจดีสู้เสือ คือถ้ามันไม่เหมือนมันก็จะน่าเกลียดไปเลยอะเนอะ <laughs> ทุกคนจะมี story เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แมวพี่ตัวเนี้ยแบบตอนเด็กๆเขาอะซนมากเลยนะ หล่นลงมาวันนึงหมากัดตาย <laughs> แบบแต่ละแต่ละวันเขาเขาก็จะมีเรื่องมาเล่าของเขา ตัวนี้มันกัดพี่มันเนี่ย ตัวนี้มันดุมากเลย มันเล่าเยอะมาก แล้วป้าก็จะรู้สึกว่าสนุก รับประสบการณ์จากคนอื่นๆน่ะ ที่เขาแบบใช้ชีวิตมาของเขาอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เออ ดีจัง เราไม่ต้องเลี้ยงเอง แต่เราแบบว่าได้ฟังเรื่องราวดีๆของคนกับสัตว์นะ มันผูกพัน บางคนอย่างที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าแล้วอยากจะสัก เพราะว่าเขาไม่อยากทำร้ายร่างกายตัวเอง เขาอยากให้บนร่างกายมีหมา มีแมวที่เขารัก เพราะว่าบางคนก็ป่วยแล้วไม่อยากอยู่ละ แต่ต้องอยู่ เพราะอะไร เพราะแมวรออยู่ที่บ้าน เพราะมีน้องหมา เดี๋ยวเขาจะอยู่กับใคร มันก็ มันก็ช่วยเราได้ในทางหนึ่งอะ ให้ชีวิตมันไปต่อ มันก็ drive เราฟังเป็นร้อยตอน <laughs> ซึ่งมันมีประเด็นให้คุยมากมายเลยกว่างานจะเสร็จอ่ะก็จบกลับบ้านก็คือแยกย้ายกันด้วยความแบบ happy เออ บางคนก็มีแบบว่าทักมาเป็นเพื่อนกันบางคนกลับมา ซื้อยานวดมาให้แบบรู้ว่าช่างเมื่อยอะไรเงี้ยเออมีนะสักสักสักอยู่โอ้ยปวดคอแต่พี่นวดให้นั่งเลยนอนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง
เออเป็นตำแหน่งอ่ะมันก็ช่วยกันเกื้อกูลกันเพราะว่ามันน่ารักนะคนไม่รู้จักเลยนะ ความพึงพอใจของปลาหลังจากทำงานเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับลูกค้าล้วนๆเลยโอเคเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดปุ๊บถ่ายรูปลูกค้าลองไปเช็คหน้ากระจกชอบหรือยังพอเขาไปดูแล้วแบบ เฮ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะช่างอะไรเงี้ยชอบจังเลย ปลาก็จะแบบ วันนี้แบบฝันดีแล้วเว้ยกลับบ้านได้กินข้าวอร่อยแล้ว
ติดต่อมายังไงคะถึงจะได้มาสักกับคุณปาได้
ติดต่อที่ Line at tatttender ค่ะ